สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดฝาง ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับ ด้านหลังผมนี้เป็นวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับพี่น้อง เมื่อปีที่แล้วผมเคยมาขอโชคขอลาภอยู่ครับพี่น้อง ก็เคยให้เข้าอยู่ครับพี่น้อง แต่ออกเป็นโต๊ดครับ ไม่ได้มาขอท่านนานแล้วครับพี่น้อง ประมาณปีที่แล้วครับพี่น้อง วันนี้ตั้งใจจะมาขอเลขเด็ดจากท่านเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้อง เอาใจพี่น้อง เอฟ ซี ของหวยโดยเฉพาะครับพี่น้องใกล้หวยออกแล้วครับพี่น้อง ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี อยู่หลักร้อยกว่าท่านน่าจะได้ครับ ทั้ง inbox ข้อความทั้งคอมเมนต์เข้ามา อยากให้มาขอโชคลาภเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อีกว่าช่องมหา Chanel มีโครงการไปขอเลขเด็ดที่ไหนบ้างครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คอมเมนต์มาเป็นหลักเลยก็อยากให้มาขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองบ้างครับ หลังจากขอเลขเด็ดไอ้ไข่มาหลายงวดแล้วครับพี่น้องหลายวัดแล้ว ก็อยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศ ขอเลขเด็ดกับพระบ้างครับพี่น้องเป็นพระพุทธรูปครับ ก็เคยมีประสบการณ์ครับวัดนี้ผมเคยมาขอโชคอยู่เมื่อประมาณปีที่แล้วครับพี่น้อง ก็เกือบจะหนึ่งปีเต็มๆครับพี่น้องไม่ได้มาขอนานแล้วครับ อยากจะมาทำพิธีขอท่านดูครับเผื่อท่านจะเมตตาให้อีกครับพี่น้อง เมื่อครั้งที่แล้วที่เคยมาขอเมื่อปีก่อนโน้นเคยให้โต๊ดครับพี่น้อง เกือบจะได้สามตัวบนเต็มๆครับ แต่ออกโต๊ดครับพี่น้องวันนี้ตั้งใจจะมาขอท่านอีกครับ เอาไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเสี่ยงโชคงวดหน้าวันที่สามสิบธันวาคมครับพี่น้องงวดสิ้นปีครับ เพื่อจะโชคดีมีเงินเที่ยวปีใหม่กันครับพี่น้อง แล้วก็เลขเด็ดต้นตะเคียนทอง ต่อจากวันนี้เดี๋ยวผมจะไปขอเลขเด็ดต้นตะเคียนทองให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกหนึ่งคลิปครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงชอบแบบไหนก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ งวดหน้าวันที่สามสิบธันวาคมงวดสิ้นปีนี้ทำสองคลิปเลยครับพี่น้อง ขอหวยพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ณวัดฝางจังหวัดนนทบุรีและเดี๋ยวไปขอเลขเด็ดต้นตะเคียนทองที่วัด อินทาราม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีเหมือนกันครับพี่น้องคอยติดตามนะครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้มาขอพระพุทธเจ้าพระองค์ครับที่วัดฝางครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันครับพี่น้องตามผมมาครับ นี่ครับพี่น้อง ศาลาพระเจ้าพระองค์ครับพี่น้อง หนึ่งในนั้นก็จะมีหลวงพ่อโสธรด้วยครับ นี่คือหน้าวิหารท่านครับพี่น้อง ก็อาจจะดู เลอะนิดหน่อยครับ ใบบงใบไม้ อาจจะปลิวว่อน รกนิดหน่อยครับตรงหน้าวิหารของท่านครับพี่น้อง ด้านในก็มีเศษฝุ่นเศษขยะเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวก่อนจะทำพิธีขอโชคขอลาภจากท่านเดี๋ยวผมจะทำความสะอาด ในวิหารของท่านสักหน่อยครับพี่น้อง ไม่ได้มานานครับพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ก็มีฝุ่นใบไม้ รกนิดหน่อยครับพี่น้อง กว้างดีครับสะอาดหูสะอาดตาดีครับพี่น้อง มีโต๊ะหมู่บูชาเล็กๆมีพระพุทธรูปองค์เล็ก ปางต่างๆอยู่หลายสิบองค์ครับพี่น้อง ศาลาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ องค์นี้คือหลวงพ่อโสธรครับพี่น้อง องค์อื่นนี่ผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรบ้างครับพี่น้อง ก็มีอยู่หลายปางหลายพิมพ์ครับพี่น้อง ปางขัดสมาธิปางมารวิชัยปางสะดุ้งมาร เหลืองทองอลามเลยครับ สวยงามมากครับพี่น้อง มีทั้งหมดห้าพระองค์ครับพี่น้อง สวยงามมากครับ องค์เหลืองทองอลามทั้งห้าพระองค์เลยครับพี่น้อง มุมนี้ก็จะเป็น ธูปเทียนครับพี่น้อง มีกล่องธูปเทียน เป็นห่อ แสดงว่าคงจะมี ญาติโยม ชาวบ้านในพื้นที่ หรือเขตใกล้เคียงหรือต่างถิ่นคงจะมากราบขอพร จากท่านครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำความสะอาดสักหน่อยครับพี่น้องเพราะมีฝุ่นละออง มีทั้งใบไม้ เลอะ อยู่พอสมควรครับในวิหารของท่านครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณเก้าโมงฝ่าครับพี่น้อง ก็เงียบสงบพอสมควรครับนานๆทีก็จะมีรถ เก๋งรถมอไซค์ ขับผ่านหน้าวิหารท่านครับพี่น้อง รอบบริเวณวัดก็ กว้างดีครับ มีต้นไม้ปกคลุม สูงใหญ่มากครับพี่น้อง ให้ความร่มรื่นดีครับ มีสนามเด็กเล่น มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้อง ครับนี่ขออนุญาต ทำความสะอาดสักหน่อยครับพี่น้อง แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ จะทำพิธีขอโชคลาภจากท่านครับ เอาเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไว้นำไปเสี่ยงโชคนะครับพี่น้อง หัวหน้าวันที่สามสิบธันวาคมงวดสิ้นปีนี้ครับ เพื่อจะโชคดีมีเงินเที่ยวปีใหม่กันครับพี่น้องไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง สายเจ้าแม่ตะเคียนทองที่คอมเมนต์ inbox ทักข้อความกันมา อยู่ หลายท่านครับพี่น้อง ผมเข้าไปอ่านดูแล้ว หลักๆก็จะให้ไปขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองดูบ้างครับ เพราะว่าหวยไข่ก็ขอมาหลายงวดแล้ว ก็มีทางผิดหวังมีทางสมหวัง ควบคู่กันไปครับพี่น้อง สองสามงวดมานี้ก็หลุดครับเลขเด็ดได้ไข่ วิเรื่องธรรมดาครับพี่น้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูกครับพี่น้อง คงจะไม่ว่ากันนะครับ งวดหน้าไม่แน่ครับพี่น้องอาจจะโชคดีก็ได้ครับ กับเลขเด็ดหลวงพ่อพระพุทธเจ้าพระองค์ เดี๋ยววันนี้จะทำพิธีขอ เลขเด็ดสองอย่างเลยครับพี่น้องสองคลิปเลยครับในงวดเดียวกันงวดหน้าวันที่สามสิบธันวาคมนี้ ก็มีเลขเด็ดของหลวงพ่อพระพุทธเจ้าพระองค์วัดฝางแห่งนี้แล้วก็เลขเด็ดต้นตะเคียนทอง ยืนต้น อีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องต่อจากคลิปนี้ครับคอยติดตามนะครับงวดนี้ทำให้สองอย่างนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชอบแบบไหน ก็ลองเก็บให้พิจารณาดูนะครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่าน ที่กำลังเข้ามารับชมคลิปช่องมหา Chanel อยู่ในขณะนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ฝุ่นเยอะมากครับพี่น้อง มาขอโชคขอลาภ หลวงปู่หลวงพ่อแล้วก็ต้องมาทำคุณประโยชน์ให้กับท่านเลยครับ ท่านจะได้เมตตาให้โชคให้ลาภแม่นๆครับพี่น้อง ไม่มีที่โกย ขยะเลยครับ ที่โกยขยะไม่มี สงสัยต้องกวาดกองไว้ตรงหน้าวิหารท่านนะครับ อย่างน้อยก็ดูสะอาดหูสะอาดตาหน่อยครับพี่น้อง เผื่อมีญาติโยมมา กราบมาไหว้ต่อจาก ผม มันก็จะดูสะอาดหูสะอาดตาหน่อยครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ให้พี่น้องชมบรรยากาศ แบบนี้แหละครับพี่น้อง ตามสไตล์ช่องมหา Channel ครับเรียวๆดิบๆแบบนี้แหละครับพี่น้องถ่ายทำกันใจจะเห็นเห็น ขอคันนี้เห็นถ่ายทำคันนี้เห็นสวดคันนี้เห็นนี่ครับพี่น้องผิดถูกก็ว่ากันไปครับให้พี่น้องชมบรรยากาศแบบเรียวๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอจะตั้งขากล้อง ให้ดีสักหน่อยครับพี่น้อง ให้พี่น้องชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะส่งปาโมทรงมินมุสองสินข้าส่งสะบนยาสุขังกาพุทธังแก้วข้าธัมมังแก้วข้าสังฆังแก้วข้าศัตรูภัยพันวินาศสันติ นะกาโลกุกุสันโธสิโลมัชเชโมกาโลโกนาธรรมบรณาจิตติพุทธกาโลกัสสโปพุทโธจะทัพเมเนติ ทากาโลสีสักยโมนีโคตโมยักขติยกาโลอริยเมตรโยทิวหาทิติ ปัญจพุทธา นะมามิหังสาธุ ข้าพเจ้าขอน้อมกราบสักการะบูชาหลวงพ่อโสธรที่ศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธเจ้าองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ วันนี้ลูกหลานได้มากราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะมาขอโชคขอลาภขอได้เดชจากหลวงพ่อโสธรที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดเมตตาประทานพรบันดาลโชคลาภบันดาลเลขเด็ดให้ลูกหลานและ เอฟ ซี ของโลกที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องของโลกช่องมหา Channel อยู่ในขณะนี้ให้มีโชคมีลาภร่วมกันกับเลขเด็ดของท่าน งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม คืองวดสิ้นเดือนนี้ก่อนปีใหม่นี้ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภสมปรารถนาด้วยเถิดและลูกหลานจะกลับมา ทำบุญกับท่านนะครับหลวงพ่อเมตตาลูกหลานด้วยเถิด สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะคือพระพุทธเจ้าปุกะสันโธโอและในภาคกรรมนิโมคือพระพุทธเจ้าโกนาคมองค์ต่อมาพุทธคือพระพุทธเจ้ากัสสปะองค์ถัดมาทาคือพระพุทธเจ้าพระสมณะโคดมองค์ปัจจุบัน ยะคือพระพุทธเจ้าพระสิริยเมตไตรในอนาคตการข้างหน้าพระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตของจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะอย่าเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะปะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีชาติบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณการบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะสาธุสาธุ มะอาอุสีวังอาจุตังภารังจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติมะอาอุสีวังอาจุตังภารังจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุติมะอาอุสีวังอาจุตังภารังจุติโลกะอิทังยะทิละสังฆังจุติจุตินะโมพุทธายะสะสุมังนะโมพุทธายะสะสุมังนะโมพุทธายะสะสุมัง อุเยอาเยอุอากาสะอุเยอาเยอุอากาสะอุเยอาเยอุอากาสะ ขอให้ความโชคดีและความดวงดี จงบังเกิดกับลูกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมเลขเด็ดด้วยกันครับพี่น้อง ว่า หลวงปู่หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ในวิหารแห่งนี้ท่านจะเมตตาให้เลขเด็ดอะไรกับพวกเราบ้างครับพี่น้องไปชมเลขเด็ดด้วยกันครับพี่น้องตามมาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับ ขากล้องดีๆอีกสักหน่อยนะครับพี่น้อง จะได้เห็นเลขกันชัดๆครับ กระถางสูงพอสมควรครับ ต้องปรับขากล้องให้ได้ระดับครับพี่น้อง เห็นชัดไหมครับ ลมแรงมากครับพี่น้อง พัดเอาเทียน ดับไปเลยครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องว่าหลวงปู่หลวงพ่อพระพุทธเจ้าพระองค์ณวิหาร วัดฝางจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ ท่านจะเมตตาให้เลขเด็ดอะไรกับพวกเราบ้างครับ ไม่ได้มาขอท่านนานแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้วครับเคยมาขออยู่สองงวดครับพี่น้อง งวดแรกก็เข้าโต๊ดครับพี่น้องสามตัวบนครับเป็นโต๊ดครับงวดที่สองก็ผิดไปแต้มเดียวครับพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็ ไม่ได้มาขอท่านเลยครับ งวดหน้าวันที่สามสิบธันวาคมที่จะถึงนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับมาขอเลขเด็ดพระบ้างครับ หลังจากสองสามงวดที่แล้วมาขอไอ้ไข่ครับพี่น้อง วัดกำแพงแล้วก็ วัดกล้วย ก็มีเข้ามีหลุดครับพี่น้องแต่งวดที่แล้วไม่เข้าครับหลุดครับ ก็เลยเบนเข็มมาขอพระบ้างครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คิดว่าน่าประมาณหลักร้อยกว่าท่านน่าจะได้ครับพี่น้อง inbox คอมเมนต์ข้อความมาอยู่หลายท่านครับ คร่าวๆดูแล้วน่าจะหลักร้อยท่านน่าจะได้ครับพี่น้อง บอกว่าลองเปลี่ยนบรรยากาศไปขอวัดอื่นบ้างมีอะไรก็ลองไปขอดูครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองหรือว่าไอ้ไข่หรือว่าพระ เบิร์นผมก็มีความคิดอยู่แล้วครับว่าจะงดขอเลขไอ้ไข่สักระยะนะครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศมาขอพระบ้างครับ ก็มาวันนี้แหละครับ วัดฝางอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเหมือนกันครับ และก็อีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวจะไปขอเหมือนกันครับพี่น้องคือเจ้าแม่ตะเคียนทองครับที่ยังมีชีวิตอยู่ยังยืนต้นเป็นๆอยู่ครับพี่น้อง ที่ผมเคยไปถ่ายทำคลิปงานบุญงานบวชรถแห่ในหลายวัดที่ผ่านมาผมก็ไป ดูมาอยู่หลายวัดครับ ก็มีอยู่หลายวัดครับพี่น้องต้นตะเคียนทอง ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็มาบอกผมว่า เคยให้หวยแม่นอยู่หลายงวดครับพี่น้อง ก็อยากจะลองไปขอดูครับ ต่อจากคลิปขอเลขเด็ดหลวงพ่อพระพุทธเจ้าพระองค์วัดฝางแห่งนี้แล้ว เดี๋ยววันต่อไป ผมก็จะไปขอ เจ้าแม่ตะเคียนทองที่ยังยืนต้นอยู่ยังมีชีวิตอยู่ต้นเป็นๆเลยครับพี่น้อง วัดอินทารามอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเหมือนกันครับพี่น้องคอยติดตามนะครับ งวดหน้าวันที่สามสิบธันวาคมหรืองวดก่อนปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับพี่น้องจัดให้สองคลิปสองสถานที่เลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ชอบแบบไหนก็ลองเก็บให้พิจารณาดูนะครับถ้าชอบสองสถานที่ ก็ลองไปเสี่ยงดูครับพี่น้องไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้องไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรครับพี่น้อง ก็เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดถูกคนอย่าไม่ว่ากันนะครับ เอามาฝากด้วยใจครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในหลายสถานที่และหลายคลิปหลายๆงวดที่ผ่านมา ช่องมหา Channel ก็จะพูดอยู่เป็นประจำครับพี่น้อง เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พิจารณาให้ถูกใจท่านซะก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปเสี่ยงโชค ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้ครับพี่น้องไม่ว่ากันครับถ้าถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมหา Channel ด้วยนะครับช่องมหา Channel จะได้มีกำลังใจไปเสาะแสวงหาเลขเด็ดมาให้ เสี่ยงโชคกันอยู่บ่อยๆครับ เข้าไปรับชมคลิปงานบุญงานบวชในช่องได้นะครับพี่น้องสนุกสนานครับแต่ละคลิปแต่ละงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชต่างๆมีรถแห่สนุกๆครับ เพราะว่าช่องมหา Channel ก็เคยพูดอยู่ในคลิปหลายๆคลิปอยู่เป็นประจำครับว่ามี เอฟ ซี อยู่สองกลุ่มครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มเลขกลุ่มหวยหรือว่ากลุ่มเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มงานบุญกลุ่มรถแห่สนุกสนุก ช่องมหา Channel ก็เอาใจทั้งสองกลุ่มเลยครับ ถึงเวลาก็จะมาหาขอโชคขอลาภเอาเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายกลุ่มหวยครับ พอยังไม่ถึงเวลาก็จะไปหาถ่ายทำคลิปงานบุญงานบวชดนตรีรถแห่สนุกสนุก เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสายรถแห่ครับ ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาแล้วสองตัวตามที่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมนี่แหละครับ ตัวแรกในสายตาผมดูแล้วน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ ตัวที่สอง อันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจครับพี่น้องเป็นเลขแปดหรือเลขเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านนะครับไม่ว่ากันครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับพี่น้องผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เราไม่เสี่ยงเราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้องไม่มีใครรู้ครับท่านก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับพี่น้อง จึงมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านเมตตา เอาเลขเด็ดมาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านเลยครับ เป็นประจำแทบจะทุกงวดครับพี่น้องมีสมหวังมีผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขออกอะไรครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และก็ขอให้มีความสุขในการรับชมทุกท่านด้วยนะครับ และก็ขอให้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับปีใหม่นี้ จะได้มีเงินเที่ยวปีใหม่กันครับพี่น้อง ไม่ทราบว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางไปเที่ยวภูมิลำเนาของท่านแต่ละท่าน กันบ้างหรือเปล่าครับพี่น้องปีใหม่นี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องมหา Channel ครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับพี่น้อง ตามนี้แหละครับพี่น้อง ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมนี่แหละครับเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็จะมีหนึ่งคลิปนะครับ ผมจะเดินทางไปปากเกร็ดอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเหมือนกันครับ จะไปขอเลขเด็ดต้นตะเคียนทองครับพี่น้อง พี่น้องคอหวยสายเจ้าแม่ตะเคียนทองคอยติดตามนะครับงวดนี้จัดให้สองคลิปสองสถานที่แล้วครับ ต้องมีเข้าสักสถานที่หนึ่งครับพี่น้องไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้องคอยติดตามนะครับ ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี รับชมนี่แหละครับ ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับ และก็ต้องขอจบคลิปลาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ